บัดนี้ ถึงเวลาธรรมกาย คือเวลาปฏิบัติธรรม เพื่อให้เข้าถึงพระธรรมกาย ซึ่ง มีอยู่ในตัวของพวกเราทุกๆคน เป็นที่พึ่งที่ระลึก อันสูงสุดของพวกเราทั้งหลาย สิ่งอื่นที่จะเป็นที่พึ่ง ที่ระลึกยิ่งกว่านี้ ไม่มีอีกแล้ว พระรัตนตรัย เป็นสิ่งที่ชาวโลก ต่างก็แสวงหา เป็นความปรารถนาสูงสุด ที่ทุกคนอยากจะได้ความสุข เมื่อใด ที่มวลมนุษยชาติ ได้เข้าถึงพระธรรมกาย เขาก็จะพบกับความสุขที่แท้จริง และพบกับความเหมือนกันที่สมบูรณ์ที่สุด ทั้งรูปร่างหน้าตา คุณสมบัติ ความบริสุทธิ์ และอานุภาพ จะรู้จักกายมาตรฐานที่เป็นสากลจริงๆ เป็นกายที่สวยงาม ประกอบไปด้วย ลักษณะมหาบุรุษ ครบถ้วนทุกประการ ที่มีความเสมอภาค เพราะเป็นวงแห่งพระอริยเจ้า ที่ไม่มีการแบ่งแยกเชื้อชาติ ศาสนาและเผ่าพันธุ์ แต่จะมีดวงใจเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ทั้งความคิด คำพูด และการกระทำ ก็จะบริสุทธิ์เหมือนกันหมด มีความรัก ความปรารถนาดีต่อกัน อย่างแท้จริง ไม่มีความรังเกียจเดียดฉัน เบียดเบียนซึ่งกันและกัน เราจะเข้าใจได้แจ่มแจ้ง ก็ต่อเมื่อ ได้ลงมือปฏิบัติธรรม จนกระทั่ง ได้เข้าถึงพระธรรมกายในตัวของเรา ต่อจากนี้ไป ขอเชิญทุกท่าน นั่งหลับตา เจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ ให้นั่งขัดสมาธิ โดยเอาขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรด นิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตัก พอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆ หลับตาค่อนลูก พอสบายสบาย คล้ายกับ เรานอนหลับ อย่าไปบีบหัวตา อย่ากด ลูกในตา ให้หลับตาพอสบายสบายนะจ๊ะ จากนั้นก็ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดี กะคะเนให้เลือดลมในตัวของเรา เดินได้สะดวก เราจะได้ไม่ปวดไม่เมื่อย ให้กล้ามเนื้อทุกส่วน ผ่อนคลายให้หมด แล้วก็ทำใจของเราให้ปลอดโปร่ง แช่มชื่น ให้สะอาด บริสุทธิ์ ผ่องใส นึกน้อมใจของเรา มาหยุดนิ่ง อยู่ที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ด ซึ่งเป็นฐานที่ตั้งถาวรของใจ ฐานที่เจ็ดนี้เนี่ยอยู่ที่ไหน สมมุติว่า เรานึกหยิบเส้นด้ายขึ้นมาสองเส้น นำมาขึงให้ตึง เส้นหนึ่ง จากสะดือ ทะลุไปด้านหลัง อีกเส้นหนึ่ง จากด้านขวา ทะลุไปด้านซ้าย ให้เส้นด้ายทั้งสอง ตัดกันเป็นกากบาท จุดตัด เล็กเท่ากับปลายเข็ม เหนือจุดตัดนี้ขึ้นมาสองนิ้วมือ ตรงนี้ เรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งเป็นจุดกำเนิด ที่มันเกิดขึ้นของพระรัตนตรัย ให้กำหนดบริกรรมนิมิตขึ้นมาในใจ เป็นดวงแก้ว กลมใส บริสุทธิ์ ประดุจเพชรลูก ที่เจียระไนแล้ว ไม่มีขีดข่วน คล้ายขนแมว โตเท่ากับแก้วตาของเรา กำหนดก็คือการนึก อย่างเบาๆ สบายๆ ใจเย็นๆ ว่าที่ตรงศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด มีดวงแก้วใส บริสุทธิ์ ตั้งอยู่ที่ตรงนี้ พร้อมกับบริกรรมภาวนา ในใจว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง โดยเสียงของคำภาวนา ดังออกมาจาก จุดกึ่งกลางของดวงแก้ว ภาวนาอย่างนี้นะไปเรื่อยๆ จนกว่า ใจจะหยุดนิ่ง เมื่อใจหยุดนิ่งดีแล้ว คำภาวนาก็จะค่อยๆเลือนหายไปเอง เราไม่ต้องกลับมาภาวนาใหม่ ให้รักษา ใจนะ หยุดนิ่งอย่างเดียว สำหรับท่านที่ชอบนึกถึงองค์พระ ก็ให้นึกถึง พระพุทธรูป ที่เราเคารพบูชา องค์ใด องค์หนึ่ง หรือนึกเป็นพระแก้ว ใสๆก็ได้ โดยนึกอาราธนา ให้ท่านมาอยู่ในกลางกายของเรา นั่งทำสมาธิ ภาวนา หันหน้าออกไปทางเดียว กับตัวของเรา ให้นึกถึงองค์พระไป เรื่อยๆ อย่างสบายๆ นึกให้ต่อเนื่องกันไป ส่วนท่านที่ไม่ถนัดในการนึกถึงดวงแก้ว หรือองค์พระ อยากจะวางใจเฉยๆ ก็ให้ทำใจหยุด นิ่งเฉยๆ อย่างสบายๆ ตรงศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ก็ได้ นะจ๊ะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ใน ติณกัตถสูตรว่า อนะมตะโคยังภิกขเวสังสาโร ปุพพาโกตินปัญญายติ อวิชชานีวรนานังสัตตานัง ตัณหาสัญโยชนานัง สันทาวตังสังสรตัง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สงสารนี้ ไม่มีที่สุดและเบื้องต้น อันใครๆก็รู้ไม่ได้ เบื้องต้นและที่สุดของเหล่าสัตว์ ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องปิดกั้น ผูกพันด้วยตัณหาแล่นไป ท่องเที่ยวไป ย่อมไม่ปรากฏ ผู้รู้ได้อุปมาไว้ว่า หากมีบุรุษ ปั้นมหาปฐพีนี้ให้เป็นก้อน ก้อนละเท่าเม็ดผลกระเบา และนำมาวางเรียงกัน แล้วสมมุติว่า ก้อนนี้ เป็นบิดาของเรา ก้อนนี้เป็นปู่ของเรา ก้อนนี้เป็นทวดของเรา ไล่เรื่อยไปตามลำดับ บิดาของบิดาของบุคคลนั้นไม่พึงสิ้นสุด ส่วนมหาปฐพีนี้พึงถึงการหมดสิ้นไป ที่เป็นเช่นนั้นเพราะว่า สงสารนี้กำหนดเบื้องต้น ท่ามกลาง และเบื้องปลายไม่ได้ ที่สุดและเบื้องต้น ย่อมไม่ปรากฏ แล้วการเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏนี้นะ มีความซับซ้อนสับสน ยิ่งกว่าเกลียวเชือกที่นำมาขมวดเป็นปมเสียอีก เชือก ยังสามารถที่จับต้นชนปลายได้ กำหนดเงื่อนต้น เงื่อนปลายก็ไม่ยาก จะคลายเกลียวก็ไม่ยาก เกินกว่าวิสัยที่จะทำได้ แต่การเดินทางไกลในสังสารวัฏนี้เนี่ย มีความซับซ้อนซ่อนเงื่อน จนยากจะสาวได้ เพราะหมู่สัตว์ ถูกอวิชชา คือความไม่รู้แจ้ง ปกปิดดวงปัญญาบริสุทธิ์เอาไว้ อีกทั้งเป็นความสับสน กลับไปกลับมาของภพชาติ วนอยู่ในอำนาจของตัณหาที่ผูกเอาไว้ ทำให้ไม่สามารถ สลัดออกจากกองทุกข์ได้ ท่านจึงเรียกการเดินทาง วนเวียนนี้ว่า สังสารวัฏ คือเวียนเกิด เวียนตาย วกไปวนมาอยู่อย่างนี้ ซึ่งเส้นทางของชีวิตไม่ราบเรียบเสมอไป มีขึ้นมีลง แล้วแต่บุญและบาปที่ได้ทำเอาไว้ แล้วก็ไปเกิดมาเกิด วนเวียนอยู่ในภพทั้งสามนั่นแหละ เมื่อตายแล้ว เกิดมาใหม่ก็เป็นคนใหม่ จำอะไรก็ไม่ได้ ต้องเริ่มต้นกันใหม่หมด ท่านถึงอุปมาไว้ว่า ท่อนไม้ที่บุคคล โยนขึ้นบนอากาศ บางคราวก็ตกลงทางโคน บางคราวก็ตกลงทางขวาง บางคราวก็ตกลงทางปลาย สัตว์ทั้งหลายผู้มีอวิชชาปิดบังดวงปัญญา มีตัณหาเป็นเครื่องประกอบไว้ ท่องเที่ยวไปมา หาความแน่นอนไม่ได้ ก็จากโลกนี้ไปสู่ปรโลก เมื่อสิ้นชีวิตก็ต้องจากปรโลกอื่นมาสู่โลกนี้ ในสมัยที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงประทับอยู่ที่กรุงสาวัตถี มีสามีของอุบาสิกาท่านหนึ่ง เสียชีวิตลง เธอได้แต่ร้องไห้ คร่ำครวญอยู่ในป่าช้า ถึงสามีสุดที่รัก พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงเห็นอุปนิสัยแห่งโสดาปัตติผลของเธอ จึงได้เสด็จไปโปรดถึงที่บ้าน ตรัสสอนเธอ ให้เข้าใจความเป็นจริงของโลกและชีวิต ว่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่บังเกิดขึ้นมาบนโลกนี้น่ะ ย่อมมีการพลัดพรากเป็นธรรมดา แล้วทรงนำเอาเรื่องในอดีต มาเล่าเป็นอุทาหรณ์ ให้เธอฟังว่า ในอดีตกาล ในกัปปิลนคร แคว้นปัญจาละ ได้มีพระราชาพระนามว่าพรหมทัต ทรงปกครองแผ่นดินด้วยทศพิธราชธรรม และเป็นที่รักของมหาชน พระองค์มีอัครมเหสีพระนามว่า อุปรี ได้ช่วยสำเร็จราชการพระองค์หลายอย่าง ทำให้แว่นแคว้นเจริญรุ่งเรือง ชาวประชาอยู่ร่วมกันฉันพี่น้อง เวลาไปที่ไหน ก็ไม่ต้องปิดประตูบ้าน เพราะไม่มีโจรขโมย เมื่อพระราชาสวรรคต ด้วยโรคาพาธบางอย่าง พระมเหสีก็มีความทุกข์ โทมนัสเศร้าโศก เสียพระทัยถึงพระราชาเป็นอย่างยิ่ง สมัยนั้น พระบรมโพธิสัตว์ ทรงผนวดเป็นฤาษี ได้บรรลุฌานและอภิญญาสมาบัติ พำนักอยู่ที่ราวป่าแห่งหนึ่ง ได้ทอดพระเนตรเห็นพระมเหสี ผู้กำลังเศร้าโศก ก็ปรารถนาจะถอนลูกศร คือความโศกของพระนาง จึงเหาะมาปรากฏเฉพาะพระพักตร์ ประทับยืนอยู่ในอากาศ ตรัสถามพวกมนุษย์ที่อยู่ในป่าช้าว่า หญิงท่านนี้น่ะ คร่ำครวญว่าพรหมทัต พรหมทัต นางคร่ำครวญถึงพระเจ้าพรหมทัตองค์ไหนล่ะ มหาชนที่มาประชุมกัน ก็กล่าวตอบว่า ท่านผู้เจริญ ที่ตรงนี้เนี่ย เคยเป็นพระเมรุมาตรของพระเจ้าพรหมทัต หญิงนี้เป็นพระมเหสีของท้าวเธอ พระดาบสได้กล่าวกับพระนางอุปรีว่า ดูก่อนน้องหญิง พระเจ้าพรหมทัตน่ะ ถูกเผาในป่าช้านี้ถึง แปดหมื่นหกพัน พระองค์แล้ว บรรดาพระเจ้าพรหมทัตเหล่านั้น พระนางทรงกันแสงถึงพระเจ้าพรหมทัตพระองค์ไหน พอพระนางถูกถามเช่นนั้นก็ตอบว่า พระราชาพระองค์ใด เป็นพระราชโอรสของพระเจ้าจุลนี ทรงเป็นใหญ่อยู่ในแคว้นปัญจาละ หม่อมฉันเศร้าโศกถึงพระราชาพระองค์นั้น ผู้เป็นพระสวามีของหม่อมฉัน พระดาบสก็ได้กล่าวสอนว่า พระราชาทุกพระองค์ ทรงพระนามว่าพรหมทัตเหมือนกันหมด ล้วนเป็นพระราชโอรสของพระเจ้าจุลนี ผู้เป็นใหญ่อยู่ในแคว้นปัญจาละ พระนางเป็นพระมเหสี ของพระราชาเหล่านั้นทั้งหมด โดยลำดับสืบต่อกันมา แต่หากจะร้องไห้แล้ว ทำไมพระนางจึงเว้นพระราชาพระองค์ก่อนๆ ทำไมไม่ทรงกันแสงถึงเฉพาะพระราชาพระองค์หลังล่ะ พระนางอุปรีได้ฟังดังนั้น ก็เกิดสลดพระทัย ไม่คิดว่าเรื่องอย่างนี้ จะเคยเกิดขึ้นมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน จึงถามพระดาบสว่า ข้าแต่ท่านผู้นิรทุกข์ หม่อมฉันเกิดเป็นหญิงตลอดกาลนานเท่านั้นหรือ หรือว่าหม่อมฉันเคยเกิดเป็นชายบ้างไหม พระดาบสได้กล่าวสอนนางว่าการกำหนดแน่นอนของหญิงและชาย ไม่มีในสงสาร ว่าหญิงก็ต้องเป็นหญิง ชายก็ต้องเป็นชายอยู่ร่ำไป บางคราวพระนางก็เคยเกิดเป็นชาย บางคราวก็เกิดเป็นหญิง บางคราวก็เกิดในกำเนิดของสัตว์ ที่สุดแห่งอัตภาพทั้งหลายอันเป็นอดีตของพระนาง ไม่ปรากฏ และไม่อาจกำหนดได้โดยญาณทัศนะของเรา เพราะสังสารวัฏนี้ ยาวไกลเหลือเกิน สังสารวัฏนี้ไม่มีที่สุด จะหาเบื้องต้นท่ามกลาง และที่สุดของสรรพสัตว์ได้ยาก เพราะมีอวิชชาเป็นเครื่องปิดกั้น ผูกพันไว้ด้วยตัณหา ท่องเที่ยวไป ย่อมไม่ปรากฏ พระมเหสีได้ฟังธรรมที่พระดาบส ก็มีใจเลื่อมใส จึงคลายจากความเศร้าโศกที่มีในพระราชา พระนางได้ประกาศความเลื่อมใสต่อพระดาบสว่า ข้าแต่ท่านผู้นิรทุกข์ ท่านดับความกระวนกระวายทั้งปวงของหม่อมฉัน ผู้เร่าร้อนอยู่ให้หายได้ เหมือนบุคคลเอาน้ำดับไฟได้สนิท ท่านบรรเทาความเศร้าโศกถึงพระสวามีของหม่อมฉัน ผู้ถูกความเศร้าโศกครอบงำแล้ว ท่านถอนลูกศรคือความเศร้าโศก อันเสียดแทงที่หทัยของหม่อมฉันได้แล้ว ต่อแต่นี้ไป ดิฉันจะไม่เศร้าโศก ไม่ร้องไห้อีก จะอยู่ในโอวาทของท่าน อุบาสิกาไม่ได้ฟังชาดก ซึ่งเป็นธรรมโอสถ จากพระบรมศาสดา มาช่วยรักษาแผลใจ ที่เกิดจากการพลัดพรากแล้ว เธอก็มีดวงตาเห็นธรรม รู้เห็นไปตามความเป็นจริง ถึงการเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏ จึงตัดใจ ตัดอาลัยในสามี แล้วก็ปล่อยใจไปตามกระแสธรรม ในที่สุดก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบัน ได้เข้าถึงความสุข อันเป็นอมตะมีนิพพานเป็นอารมณ์ เพราะฉะนั้น ชีวิตในสังสารวัฏนี้น่ะ เต็มไปด้วยทุกข์ จับต้นชนปลายไม่ถูก สังสารวัฏนี้ กำหนดเบื้องต้น ท่ามกลางและเบื้องปลายไม่ได้ หมู่สัตว์ผู้ท่องเที่ยวไปมา ในสังสารวัฏนี้น่ะ ได้เสวยความทุกข์โทมนัสมายาวนาน ได้เพิ่มพูนปฐพีที่เป็นป่าช้าสูงขึ้น ใหญ่โตกว่าภูเขาที่ตั้งตระหง่านเทียมฟ้า เพราะฉะนั้น เมื่อพบปะเหตุการณ์ที่ต้องพลัดพราก จากบุคคลอันเป็นที่รัก ก็ให้มีใจหนักแน่น รักษาใจให้เป็นปกติสุข อย่าได้ร้องไห้คร่ำครวญ จนเกินไป ฝึกหัดตัดใจ ห้ามใจให้ได้ ให้สมกับที่เป็นนักสร้างบารมี ผู้เห็นภัยในวัฏสงสาร แล้วเราก็จะมีความสุขกันทุกคนนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน ประสบความสุข และความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้เป็นมหาเศรษฐี มีสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่อง เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ธรรมันใดที่หลวงพ่อวัดปากน้ำภาษีเจริญ พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร และคุณยายอาจารย์ มหารัตนะ อุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงได้บรรลุ ก็ขอให้ลูกทุกคนได้บรรลุธรรมนั้น ให้เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ